สวัสดีนะครับ บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับผม ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับ อี พี นี้นะ ปุ๋ยองุ่นนะครับผม วันนี้ก็เป็น อี พี อี พี สามใช่ไหมฮะ อี พี ที่สามนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่สาม พฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือสองพันยี่สิบห้านะครับผม ครับก่อนอื่นที่จะไปพูดเรื่องปุ๋ยนะฮะก็ต้องขอฝาก เพื่อนๆนะครับฝาก ผู้ติดตามนะครับผมฝากเพื่อนๆฝาก พี่ๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับ บ้านองุ่นสวรรยานะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ ไม่ได้กดติดตามก็ฝากให้กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ แล้วใครที่ฟังไม่ทันนะครับผมก็เข้าไป ชมคลิปนะครับย้อนหลังนะฮะน่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามนะ อี พี หนึ่ง อี พี สองนะแล้วก็มีหลาย อี พี นะฮะที่ผมได้ลงไปนะครับผม ก็ไปไล่หาดูนะฮะว่า เรา บางคนก็ปลูกองุ่นนะฮะปลูกต้นหนึ่งสองต้นบางคนก็ปลูก สามต้นสี่ต้นห้าต้นปลูกในรั้วในสวนปลูกในกระถางปลูกในเข่งปลูกในคอนโดนะปลูกได้หมดนะครับองุ่นเพราะว่าทุกวันนี้องุ่นมันเป็น พืชไม้เลื้อยนะฮะพืชไม้ประดับนะฮะเขาจะส่วนมากเขาจะปลูกแบบนี้นะฮะปลูกแบบไม้ประดับนะฮะมีกระทั่งว่าปลูกองุ่นมีกระทั่งต้นองุ่นเขาไปแจกในงานในงานศพนะฮะ เออก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็เป็นความคิดที่ดีนะฮะที่เอาที่เขาเอาต้นองุ่นเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาอ่าเวลาไปแจกเห็นไหมฮะเวลาเราไป งานขาวดำนะงานขาวดำแล้วก็จะมีของขวัญ เขาจะมีทั้งยาหน่อมยาหม่องยาดมทั้งไฟชงไฟแช็กทั้งหนังสกสมุดหนังสือนะเดี๋ยววันนี้มีเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ เขามีการให้เอาเอาต้นไม้นะฮะเอาต้นไม้เป็นเป็นต้นไม้เล็กๆนะฮะใส่กระถางใส่ ถ้าคนที่พอมีเงินบ้างก็ใส่กระถางซื้อใส่กระถางไปนะฮะเป็นต้นไม้ไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ กระทั่งมี องุ่นนะก็มีนะฮะพ่อผมไม่ได้ยินนะผมไม่ได้เห็นนะฮะ อ่าผมก็ผมก็ได้เห็นเขาเออเขาก็ทำดีเหมือนกันนะอันนี้เป็นความคิดที่ดีเลยฮะเราก็ต้องร่วมกัน ในการที่จะทำให้โลกเราเป็นสีเขียวขึ้นนะครับผม เอ่อต้องทำให้โลกเราเป็นสีเขียวขึ้นนะครับทุกวันนี้นะครับผมเพราะว่า คนเราทุกวันนี้ก็ตัดไม้ทำลายป่าเนาะผืนป่าก็ไม่ไม่จะไม่มีแล้วนะฮะ พื้นป่าก็จะไม่มีเราต้องอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เราต้องรักธรรมชาติธรรมชาติก็จะรักเรานะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับนะพูดเรื่องการใส่ปุ๋ยองุ่นนะฮะผมจะบอกว่า น่าจะเป็นคลิปที่ อี พี ที่สามนะ อี พี ที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ พอองุ่นเรา เราเริ่มแก่นะฮะเราเริ่มแก่แล้วนะฮะ องุ่นเราเริ่มแก่แล้วนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ย อ่าใส่ปุ๋ย อืม คือจะใส่ปุ๋ยเอาลูกนะพูดง่ายว่าสะสมอาหารนะอืมใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับผมเพราะว่าถ้ากิ่ง กิ่งเคนเราแก่แล้วนะฮะอ่าอย่างที่ผมเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะฮะอืมกิ่งเคนเราเราแก่แล้วเราต้องใส่ปุ๋ยอาหารใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะฮะ การใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับผมจะบอกเทคนิคง่ายๆนะฮะอันนี้คือเป็นสูตรของผมเองนะฮะผมก็ไปจำครูรักพักจำนะเรียนรักพักจำมาทางโน้นทางนี้บ้างแล้วก็ถามคนอื่นบ้างอสอบถามเขาบ้างก็เห็นเขาบ้างนะเลเลตานะไปทางโน้นทางนี้ก็เห็นเขาใส่เขาเขาลักษณะแบบไหนเนาะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราจะไปจับเอาหมดทุกคลิปเนาะคลิปนั้นก็ดีคลิปนี้ก็ดีใครก็ทำก็เกี่ยวกับเรื่องนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต่างคนต่างทำเนาะแล้วก็มัน คือประสบการณ์จะบอกเราเองนะว่าว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องยิ่งองุ่นองุ่นก็เป็นพืชที่ ถามว่าดูแลยากไหมก็ไม่ยากดูแลง่ายไหมก็ไม่เสมอไปนะมันก็ต้องมีเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ อย่างที่ผมนะครับผมก็ถ้าจะเป็นปุ๋ยนะฮะผมจะบอกสูตรปุ๋ย วันนี้ผมจะบอกสูตรปุ๋ยสะสมอาหารเอาสัก สองตัวพอเอาสามตัวนะฮะบอกสามตัวนะฮะ จะบอกสามตัวในการสะสมอาหารนะฮะ สะสมอาหารองุ่นก็ ทุกทุก ทุกทุกๆเจ็ดวันนะทุกๆเจ็ดวันอ่า หรือจะถ้าไม่ก็ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ประมาณเจ็ดวันนะทุกเจ็ดวันเราจะใส่ปุ๋ย อ่าคิดว่าหนึ่งเดือนมีอยู่ อ่า มีอยู่สี่อาทิตย์เนาะ เราก็จะใส่ประมาณสี่ครั้งถึงห้าครั้งเนาะสี่ถึงห้าครั้ง ก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณสี่ถึงห้าครั้งนะครับผมอืม สี่ครั้งถึงห้าครั้งนะฮะอืมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะฮะ นะครับ ก็ทางดินนะฮะทางดินก็จะเป็นปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะฮะอันนี้คือปุ๋ยทางดินนะครับผมจำไว้นะฮะจดไว้ จำไว้นะฮะ แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใส่ทางดินใส่แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะฮะ ใส่ก็รดน้ำให้ชุ่มนะฮะ ทางใบก็จะเป็น ทางใบนะฮะก็จะเป็น สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อันนี้ฉีดพ่นนะ อ่าฉีดพ่นให้ให้ทั่วนะฉีดพ่นให้ทั่ว อ่าทางบินทางบินทางดินเราต้องทางดินเราใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ นะ ทางใบก็เป็นสูตรสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะฮะอ่าสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับผม เออก็ใส่เข้าไปนะ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทางใบทางดินเราต้องน้ำเราต้องให้ชุ่มนะฮะ ทุกครั้งเลยนะครับผมน้ำต้องให้ชุ่มนะครับทุกครั้งเลยนะฮะอืมน้ำต้องให้ชุ่มค่อยไปฉีดพ่นทางใบนะฮะแล้วก็นี่แหละมีมีสองสองตัวนี้นะครับ อ่าแล้วพวกนั้นก็จะเป็นศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ก็แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆแล้วก็คือสองตัวนี้แหละนะสองตัวนี้แหละคือแปด ยี่สิบสี่แล้วก็สี่ ยี่สิบสี่นะฮะมีเท่านั้นเองนะครับผมอ่าสูตรเปิดตาดอกนะครับผมก็มีเท่านั้นเองนะก็สองตัวนี้แหละนะ คือองุ่นถ้ารากดี ลำต้นแข็งแรงกิ่งดีเข้าสีแก่ดีนะ ผมรับประกันได้เลยว่า ออกลูกแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เป็นเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นเพี้ยอะไรก็แล้วแต่นะคือคือคือไม่เป็น เอ่อคือองุ่นเราคือสมบูรณ์เต็มที่ใบกรอบใบเขียวนะฮะเขียวเขียวช้ำเขียวเขียวแก่นะฮะ อ่าทุกอย่างคือ ถามว่าองุ่นในการพุนกิ่งองุ่นถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าพุนกิ่งเนาะแต่ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเราถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็คือว่าตัดแต่งกิ่งทำสาวองุ่นนั่นแหละฮะพูดง่ายๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองุ่นไม่ว่าจะเป็น ลำไยเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำสาวบ่อยๆเนาะเออถ้าเราทำสาวมันกิ่งแก่มันเข้าสีแล้วเอ่อมันมันมันพร้อมที่จะออกดอกออกผลให้เรานะฮะเหมือนกันเลยครับผมต้นไม้เพราะว่าองุ่นเป็นไม้เลื้อยเนาะเอ่อบางคนใครที่ไม่รู้นะเพราะว่าองุ่นมันบางครั้งถ้าจะว่าอ่อนแอก็อ่อนแอนะฮะอืมถ้าจะว่าอ่อนแอก็อ่อนแอนะองุ่นเพราะว่าหนึ่งน้ำให้เยอะก็ไม่ได้ปุ๋ยให้เยอะก็ไม่ได้เนาะมันต้องพอประมาณพอพอประมาณนะฮะมันก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็สูตรปุ๋ยนะฮะมีสองตัววันนี้เอาสองตัวแค่นั้นนะแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่นะฮะอืม อ่าตัวที่สองก็คืออันนี้อันนี้ทางดินนะทางใบก็คือสี่ยี่สิบสี่เปิดตาดอกครับแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะจะชอบเอายี่ห้อไหนก็ไม่สำคัญครับก็อ่ามีแค่นี้ครับสี่ยี่สิบสี่ อ่า ยี่สิบสี่นะครับมีเท่านั้นเองนะครับผมไม่ต้องไปอะไรมากมายนะฮะก็ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่ก็ประมาณห้าครั้งพอนะฮะไม่เกินห้าครั้งประมาณนี้นะประมาณสี่ครั้งถึงห้าครั้งนะเราก็ต้องดูด้วยครับเราก็ต้องสังเกตใบองุ่นเราด้วยเราก็ต้องสังเกตเอาให้ชุ่มเอาให้ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทางใบเราต้องทางดินต้องน้ำต้องชุ่มต้องเปียกต้องชุ่มนะฮะ อืมแล้วก็ใส่วันเดียวกันเลยนะครับผมทั้งทางดินและก็ทางใบนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณนะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็แชร์ให้เพื่อนๆนะฮะที่ใครที่ใครไม่รู้นะฮะก็เข้ามาชมคลิปนี้คลิปนี้พูดจริงนะครับเอาตรงๆจริงๆไม่อ้อมค้อมนะฮะเราพูดตรงๆเลยนะฮะผมเป็นแบบนี้จริงถ้าใครไม่เชื่อไม่เห็นไม่เชื่อว่าเป็นแบบนี้เข้ามาหาผมได้ครับที่สวนนะฮะยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ